วันกับ4คืนนะคะเด็ก6คนแล้วก็ผู้ใหญ่2คนนะคะเราจะไปแคมปิ้งนอนในเต็นท์นะคะก็ลองดูนะคะว่าอยู่สหรัฐอเมริกานะคะเราจะไปก,กางเต็นท์แบบไหนกันนะคะเพราะว่าอากาศที่นี่นะคะเปรบวนตลอดนะคะขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นไม่นอนนะคะ เดี๋ยวฝนก็ตกเดี๋ยวแดดก็ออกนะคะก็ลองดูก่อนนะคะว่าครอบครัวของเราจะไปอยู่ยังไงนะกินยังไงนะคะแล้วก็เราจะไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะดูวิวสวยๆไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าตรงที่เราไปอยู่เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ นิวแฮม p s เช r e ร์นะคะพื้นที่เป็นภูเขานะคะสวยงามมากนะคะทุกๆปีนี่มีคนมาแคมปิง้งตลอดเลยนะคะถ้าเราไม่จองก่อนเนี่ยบางทางนี่เราอาจจะไม่มีที่นอนเลยนะคะเพราะว่าคนจะเยอะมากเลยนะคะคนมาเที่ยวทุกๆปีเลยพวกเนี่ยสวยงามมากก้อนเห็นเนี่ยสวยงามมากเลยนะคะตรงนี้นะคะคือตรงแคมปิง้งที่เราจะเข้าไปนะ กางแบบนี้เลยนะคะขนมาทั้งบ้านเลยนะคะ <c oughs> เสื้อผ้าผ้าห่ม <c oughs> ทุกอย่างเลยนะคะอ๋อลงเช yes yes and then we climb the tree yes yeah, oh, yeah baby. มุงหลังคาก่อนเลยนะคะหลังคานะคะอันนี้ก็คืออยู่บนท็อปเลยเหมือนกับหลังคาบ้านนั่นแหละนะคะแต่ว่าน,นี้เรามุงนะคะเพื่อบงังกับเต็นทนะ์นะบังเต็นโตะนะคะแล้วก็ที่ก่อไฟนะคะ,ะเพื่อเผื่อถ้าสมมติมีฝนตกลงมาเนี่ยเราจะแบบมีที่ทำกินกันนะคะ เด็ก6คนไม่ทำอย่างนี้นะคะยิงยาว่างเลยถ้าฝนตกลงมานะคะ I feel like it's nicer, but I feel like the middle one, but the middle one doesn't have, like, the clothing. Oh, oh. I, don't, I didn't see it. I don't know. I used the one on the next to, like, that home. Yeah, well, imagine using the middle stall. Could never be me. Give daddy. Give daddy. he's uh, in the wrong one Four position oh find the wrong one Careful position. The container. Oh yeah, you can <laughs> leave the container. You lose it. You <laughs> lose it. Oh! <laughs> can I go inside now? Are you a fucking bumbo? Can I go inside now? No! no. Ayoh. Ayoh. Okay, mm. Jay. Jay. Be careful, now now go down, fall off, fall no, mm. to Mama. <coughs> be be play careful, too. Don't fall off. Okay, I am scissors. There's two of them, Lucas. Two? No, oh, there's just one for now. Uh-oh. Lucas, you're not getting one. You can't get one. Lucas, you're too young. I don't know to How do you do this? You're too You're too You're too muddy, Can I go in the water then? You need a Can I go in the water then if I'm already wet? Mommy, can I go in the water? There's no one with you, um. and it's already dark. Mm -hmm. Baby, could come with me? What you eat, baby? Mama? Yeah? Yummy? Wow. Is it bad? Is it bad? It's good, right? Is it bad? Yummy, yummy, ah. Uh. Oh, baby. เนี Are you awake and mm ่ยกำลังไปห้องน้ำมีกลุ่มอยู่ฟังด้วยบายสวัสดีน้อต้องเซนิสต์คอร์ดปาก People don't don't like to say e v e r y t h ่จต์ให้นูดน้อพกเต้องการความป็นส่ัว อะไรเ่มเหกันน่อ้องน้ำเขามีน้ำอันนี้น้ำสำหรับเขาบอกว่า drinking water นะดื่มก็ได้ เดี๋ยว่เรามาทำอาหารนะอันนี้กับเป็นห้องน้ำเขามีห้องน้ำแบบอ่ดีไซน์พี่เขามีห้องอาบน้ำฟรีนะคะห้องอาบน,น้ำนี่ฟรีชาวเวอร์ shower. คลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากมายนะคะแค่พาทุกคนมาดูาที่ที่เราพักนะคะแล้วก็กานแกลงเต็นต์ของเรานะคะใครที่เพิ่งมาเจอกันครั้งแรกนะคะก็อย่าลืม Subscribe ให้เราด้วยนะคะฝากกดไลค์กดติดตามนะคะแล้วเจอกันใหม่คะ่ะ